ได้ขนาดนี้นะ
ครับ
ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วมันจะหยุดจนอีกชั่วโมง
ห้าชั่วโมงครับ
อีกโอ้อีกหลายชั่วโมงดิตั้งแต่หกโมงเช้าใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยครับ
นี่จะไม่หยุดเลยนะ ถ้าห้าชั่วโมงนี้มันจะได้เท่าไหร่
แข็งตัวแล้วครับเนี่ย
ห้าชั่วโมงนี้มันจะได้เท่าไหร่ครับ
ห้าชั่วโมงประมาณ
ขนาดมันจะได้เท่าเท่าก้อนข้างล่างหรือเปล่า
ไอ หนึ่งในสามของถ้วยครับ
หนึ่งในสามของถ้วยนะ
ครับ
เอาละครับเราคอยดูกันต่อนะครับ
สามมีดพอดีเต็ม
เวลามันแข็งนี่มันเป็นอย่างนี้อาจารย์จุ๋มเนี่ยข้างล่างนี่ตรงนี้อ่ามันเป็นแบบนี้ครับ แล้ว
ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยครับ
แล้วทำไมไม่มีกลิ่นเหม็นอาจารย์โจทำไมไม่มีกลิ่นเหม็นอันนี้นะ
อ๋อจุลินทรีย์เขาจะไปทำปฏิกิริยากับก้อนยาง
ครับ ครับ อ่า
ครับ ก็คือเขาถ้าใช้จุลินทรีย์หยอดเนี่ยมันจะต่างจากใช้กรดหยอด
ครับ
ถ้าใช้กรดหยอดเนี่ย
อ่า
กลิ่นยางจะมีกลิ่นเหม็นมาก
ครับ
แล้วก็คุณภาพยางไม่ดีพอ
ไม่ดีพอไม่สวยพอไม่ขาวพอ
ไม่สวยพอแล้ว
ไม่ขาวสวย
ความยืดหยุ่นจะไม่มี
อ่าอันนี้ยืดหยุ่นมีนะ เอาละครับ เราจะตามคลิปกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามกันไปครับ โอเค วันนี้โอเคก่อนบ๊ายบายครับ